ประวัติและตำนานปู่เจ้าสมิงพราย สมิงหมายถึงนักรบหรือเสือ พรายหมายถึงวิญญาณหรือพลังงานอันลึกลับ รวมกันจึงสื่อถึงพระฤาษีผู้มีวิชาแกร่งกล้า มีทั้งพลังอาคมไสยเวทและวิชาที่เกี่ยวกับโลกวิญญาณ ตำนานมีการกล่าวว่าท่านเป็นพระฤาษีที่บำเพ็ญตบะในป่าหิมพานต์จนได้พระอภิญญาฤทธิ์ มีความเชี่ยวชาญในด้านการติดต่อกับวิญญาณ บางสายเล่าว่าท่านเป็นครูของขุนแผนในวิชาเสน่ห์และวิชาพรายกุมาร ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของสายน้ำมันพรายสักยันต์และวิชามหาเสน่ห์ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้นจะมีชาวบ้านที่นับถือท่าน ในเขตสุพรรณบุรี กาญจนบุรี สมุทรปราการและทางฝั่งเขมร ให้ความเคารพในฐานะครูของวิชาเมตตามหานิยมและวิชาวิญญาณ มีการตั้งศาลหรือหิ้งบูชาด้วยปั้นปู่เจ้าสมิงพราย มีลักษณะเป็นพระฤาษีใบหน้าดุดันคล้ายเสือ นุ่งห่มลายเสือ ผู้คนบูชาต้องมีศีลมีสัจจะ ไม่ใช้วิชาไปในทางทำลายคน โดยไม่จำเป็นเพราะเชื่อว่าจะเกิดกรรมย้อนกลับให้ช่วยเหลือผู้คน